โอ้โหนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับสภ.พรหมบุรีถนนสายเอเชียนะครับทุกคนเข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับ เต็มระบบครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ก็ตรงกับ วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับดูสิครับท่านผู้ชมนี่ครับ ขับรถอย่าเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับมาเขตสิงห์บุรี อำเภอพรหมบุรีนี่บอกเลยนะครับทุกคน สุดยอดจริงไม่เคยแผ่วครับนะ ไม่มีแผ่วเลย นี่ครับแต่เช้าเลยการจราจรนี่ก็ ค่อนข้างที่จะรถติดนะครับท่านผู้ชมดูสิครับโอ้โหยาวนะครับนะนี่เป็นจุดพักรถนะครับทุกคน ดูสิครับการจราจรนี่สุดจะย่ำแย่นะครับนี่มีด่านที่ไหนติดกันที่นั่นนะครับ บอกแล้วไง นะครับขยันไหมเออ นี่ครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดียามเช้านะครับมีเวลาก็มาพูดคุยกันนะครับแสงแดด รำไรรำไรนะครับนะเออ จราจรนี่โคตรขยันนะครับ <laughs> บอกเลยเออเห็นไหม นี่ครับ เราก็อยู่ที่ปลอดภัยนะครับนะ ให้เห็นกันเลยนะครับว่า อาชญากรอาชญากรรมนี่มันเยอะหรือเปล่านะครับ ทำไมขยันกันขนาดนี้ อยากจะให้นะครับรัฐบาลนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ขยันเสียเหลือเกินนะครับยกเลิกเปอร์เซ็นต์รางวัลนำจับออกนะครับนะ เออดีที่สุด นี่ โอ้โหนะครับ อ่านี่ไม่ใช่ไอ้โม่งนะครับนะ นี่เป็นตำรวจจราจรที่ใช้แมสเออรับได้อยู่ครับใช้แมสเนาะ ดีกว่าสวมหมวกอีโม่ง นี่ครับผู้คนเนี่ยครับมาใช้บริการโอ้โหนะครับ เนืองแน่นเลยนะครับ ดูสิครับคนมาใช้บริการนี่โอ้โหเยอะ บอกเลยนะครับเยอะพอสมควร อืม นี่ นี่แหละครับพรหมบุรีแต่เช้าเลย เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับทุกคน มาชมการปฏิบัติหน้าที่ของจราจรสน.พรหมบุรีสภ.พรหมบุรีนี่แหละ รถที่จอดกันนะครับเข้าแถวกันนี่ก็โดนกันนะครับนะพรบภาษีนี่ต่อนะครับมาจุดนี้แยกนี้ อย่าลืมนะครับใส่ใจเรื่องกฎจราจร แต่ผมขับผ่านมานะครับ ไม่เห็นนะครับไม่เห็นคน ยิงความเร็วนะครับ มือ sniper ผมไม่เห็นนะ เออนี่ครับ นี่นะครับยามเช้าที่ สิงห์บุรีครับ ตื่นเช้ามากครับตำรวจสสภนี้ นี่ครับเป็นเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดสิงห์บุรีครับอืมน้ำท่วมไหมสิงห์บุรีพรหมบุรีมีน้ำท่วมไหมครับ มีก็ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับอืม ตำรวจขยันเหลือเกิน โอ้โหนะครับ ผู้คนมาใช้บริการนี่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ เนืองแน่นเลย ครับการจราจรนี่ก็ตามนี้ครับติด อืม ให้เห็นกันประมาณนี้